ตามที่รัฐบาลมีนโยบายในการดำเนินงานด้านความปลอดภัยของอาหาร เพื่อดูแลให้มาตรฐานอาหารในประเทศเป็นเช่นเดียวกันกับมาตรฐานสากล เพื่อสุขภาพที่ดีของพี่น้องประชาชนชาวไทย จึงเร่งรัดควบคุมความปลอดภัยของอาหาร โดยเน้นการรณรงค์ให้มีการดำเนินงานสุขาภิบาลสิ่งแวดล้อมในตลาดสดทั่วประเทศ เพื่อกระตุ้นให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องร่วมมือกัน พัฒนาปรับปรุงตลาดสดทั่วประเทศ ให้เป็นแหล่งจำหน่ายอาหารที่มีคุณภาพได้มาตรฐานสะอาดปลอดภัย ในการนี้เทศบาลเมืองเมืองพลโดยกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมได้จัดทำโครงการส่งเสริมและพัฒนาการประกอบกิจการการจำหน่ายอาหารประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนในการเลือกซื้ออาหารที่จำหน่ายในตลาดสดในเขตเทศบาล
ค่ะเทศบาลเมืองเมืองพลร่วมกับโรงพยาบาลพลนะคะออกตรวจคุณภาพอาหารทั้งนี้นะคะตรวจในเรื่องของแบคทีเรียนะคะก็ถ้าเจอเชื้อคอลิฟอร์มแบคทีเรียนะคะก็แสดงว่าอาหารของเรานะคะปนเปื้อนในเรื่องของสิ่งขับถ่ายไม่ว่าจะเป็นอุจจาระนะคะทั้งนี้นะคะก็เป็นตัวบ่งชี้ว่าอาหารของเราไม่ปลอดภัยและเรายังตรวจในเรื่องของสารปนเปื้อนอาหารไม่ว่าจะเป็นบอแรกสารเร่งเนื้อแดงสารฟอกขาวแล้วก็ที่สำคัญนะคะเราก็จะมีการตรวจในเรื่องของสารเคมีปนเปื้อนยาฆ่าแมลงในผักสดหรือว่าผักผลไม้ต่างๆทั้งนี้นะคะเพื่อให้ผู้บริโภคมั่นใจนะคะว่าอาหารที่ขายในเขตเทศบาลเมืองพลของเรานะคะมีความปลอดภัยและมีคุณภาพนะคะก็ทางเทศบาลเมืองพลก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะคะ จะให้ผู้บริโภคมีความมั่นใจเชื่อถือในเรื่องของการดูแลสุขาภิบาลอาหารและอนามัยสิ่งแวดล้อมของเทศบาลเมืองพลของเราค่ะขอบคุณค่ะ
ทั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากผู้ประกอบการในตลาดสดในเขตเทศบาลเป็นอย่างดีและหวังว่าผู้บริโภคจะได้รับอาหารที่สะอาดและปลอดภัยด้วยความห่วงใยและปรารถนาดีจากเทศบาลเมืองเมืองพลครับ